หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ทางค่าย Bajaj ได้ชิมลางในประเทศไทยไปกับรถสปอร์ต naked รุ่นใหญ่อย่าง Dominar 400 ล่าสุดก็ถึงคิวของรุ่นน้องในตระกูลเดียวกันอย่าง Dominar 250 กันบ้าง ที่เรียกได้ว่างานออกแบบภายนอกนั้นแทบจะถอดแบบกันมาเลย แต่จะแตกต่างกันในเรื่องของขุมกำลัง ซึ่งครั้งนี้ทาง GreatBiker ก็จะพาเพื่อนๆ ไปพบกับรีวิวทดสอบขับขี่จริง เต็มรูปแบบของ Bajaj Dominar 250 คันนี้กันครับ สำหรับค่ายรถ Bajaj นั้น ถือว่าเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ของประเทศอินเดีย ที่มีการวางจำหน่ายรถในแบรนด์นี้ไปมากกว่า 79 ประเทศทั่วโลก รวมไปถึงประเทศไทยของเราด้วย ภายใต้การบริหารงานของบริษัท Room Thailand จำกัด ซึ่งรถ Bajaj Dominar 250 นั้น ถือว่าเป็นรถรุ่นเรือธงล่าสุดของทางค่าย ที่มีการใส่ฟีเจอร์ต่างๆ มาแบบจัดเต็ม หรือเรียกอีกอย่างได้ว่ามันเป็น signature ที่ชัดเจนเอามากๆของทางค่ายครับ ทางด้านงานดีไซน์ของตัวรถจะมีการเดินเส้นสายที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง และบึกบึนอยู่รอบๆคัน ระบบไฟหน้าแบบ Full LED Design Sport ในขณะที่ไฟเลี้ยวและไฟท้ายทั้งหมดก็จะเป็นแบบ LED เช่นเดียวกัน หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบ LCD ดิจิตอลเต็มรูปแบบ พร้อมกับไฟ shift light เพื่อแจ้งเตือนการเปลี่ยนเกียร์ในรอบที่เหมาะสม แฮนด์รถจะเป็นแบบ handlebar เบาะนั่งแบบ 2 ตอนยกระดับ ในขณะที่เฟรมรถนั้นจะเป็นแบบ Solid Stamp Perimeter ท่อไอเสียจะเป็นแบบปลายคู่ ทางด้านขุมกำลังของตัวรถนั้นจะมาในพิกัด 249 cc Double Overhead Camshaft 4 วาล์วระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมด้วยเทคโนโลยี DTSI Twin Spark แบบ 2 หัวเทียนในการจุดระเบิดที่แม่นยำ และเผาไหม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด ส่งกำลังด้วยเกียร์ 6 สปีด พร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch เข้าเกียร์นุ่มนวลและป้องกันท้ายปัดขณะ change เกียร์ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบหัวกลับ Upside Down ขนาด 37 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบเดี่ยว monoshock พร้อม sub tank Nitrox แบบ Piggyback ดิสเบรกหน้าขนาด 300 มิลลิเมตร ปั๊มเบรก Weber แบบ Radial Mount พร้อมระบบเบรก ABS และดิสเบรกหลังขนาด 230 มิลลิเมตร ปั๊มเบรก Weber พร้อมระบบเบรก ABS เช่นเดียวกัน ยางจะเป็นแบบ tubeless ไม่มียางใน ขนาดด้านหน้า 100/80 ขนาดด้านหลัง 130/70 ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วทั้งคู่ ส่วนถังน้ำมันจะมีความจุอยู่ที่ 13 ลิตร รองรับต่อการเดินทางไกลได้แบบสบายๆ ในการทดสอบขับขี่จริงนั้นท่านั่งจะให้ความรู้สึกที่กระชับ แต่ด้วยการถ่ายเทน้ำหนักที่ค่อนข้างไปข้างหน้าทำให้การขับขี่ครั้งแรกๆนั้น อาจจะต้องทำความคุ้นเคยสักเล็กน้อย เพื่อให้ชินกับตรงนี้ครับ และหากว่าเราชินกับตัวรถแล้ว ก็จะสามารถ control มันได้อย่างสนุก และสามารถมุดหรือซอกแซกในการจราจรที่หนาแน่นได้ไม่ยาก ในส่วนของอัตราเร่งในย่านความเร็วต้นถึงกลางของตัวรถนั้น ถือว่ามีความจัดจ้านเอามากๆ บิดสนุกติดมือ จังหวะจะเร่งจะแซงก็ทำได้แบบสบายๆ ตรงนี้ถือว่าน่าประทับใจเอามากๆเลยทีเดียวครับ ส่วนความเร็วปลายนั้น โดยความที่เป็นรถแบบ1สูบทำให้จะต้องทำความคุ้นเคยกับจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ที่เหมาะสมสักหน่อยหนึ่ง ก็จะทำให้ขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้น ซึ่งการที่ตัวรถนั้นมีไฟ shift light เพื่อแจ้งเตือนการเปลี่ยนเกียร์นั้นก็ถือว่าช่วยได้มากเลยทีเดียวครับ ระบบช่วงล่างนั้นด้านหน้าจะมาเป็นแบบโช้คอัพกลับหัว upside down ขนาด 37 มิลลิเมตร สามารถรับรองแรงสะเทือนได้ดีมากจากการทดสอบทำให้การขับขี่ทำได้อย่างมั่นใจ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ monoshock พร้อม sub tank ที่มีความหนึบในระดับที่ดีทีเดียวครับทำให้การขับขี่ทั้งทางตรงและทางโค้งนั้น สนุกและมีความปลอดภัยในตัว ระบบเบรกนั้นเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำงานร่วมกับตัวป้องกันล้อล็อกฉุกเฉิน ABS ที่ช่วยได้แบบจริงๆ ในสถานการณ์คับขัน พร้อมด้วยระบบ Assist and Slipper Clutch ป้องกันท้ายปัดขณะเปลี่ยนเกียร์แบบกระทันหัน เสริมความปลอดภัยอย่างเต็มที่ให้กับการใช้งานทำให้เราสามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ภาพรวมของตัวรถนั้นถือว่าเป็นรถสปอร์ต naked ที่นอกจากจะใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีแล้ว มันยังเหมาะสมกับการนำไปออกทริปเอามากๆ ด้วยความเสถียรของตัวรถที่สามารถขี่ยืนพื้นด้วยความเร็วสูงได้อย่างมั่นคง และพละกำลังที่เหลือเฟือของรถรุ่นนี้ ส่วนงานประกอบตัวรถนั้นทำได้ในระดับดีมากเลยทีเดียว รวมไปถึงวัสดุที่ใช้ก็อยู่ในเกรดดี เปิดราคาแนะนำในประเทศไทยมาเพียงแค่ 105,000 บาท เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ thailand.globalbajaj.com หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมของ Bajaj โดยตรงได้เลยครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทวูมจำกัด ที่เอื้อเฟื้อรถสำหรับการทดสอบในครั้งนี้ โอกาสหน้า GreatBiker ยังจะมีรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นๆ มาให้ได้รับชมกันอีก อย่าลืมติดตามกันให้ได้นะครับ